นี่คือหนังสือพระเครื่องเล่มแรกของเมืองไทยนะครับ ที่รวบรวมประสบการณ์จริงนะครับ ไว้มากกว่า 60 ประสบการณ์ของหลวงพ่อพานสุขกาโมนะครับ วัดโป่งกะสัง อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หนังสือเล่มนี้นะครับ เรียบเรียงโดยนะครับ ดาบวิรัต อาจสัญจร จัดพิมพ์ครั้งแรกนะครับจำนวน 7,000 เล่มนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับพิมพ์ครั้งที่ 2จำนวนนะครับ 6,000 เล่ม ทั้งหมดนะครับทั้ง 2 ครั้งนะครับอยู่ที่ 13,000 เล่มนะครับ หลวงพ่อพานนะครับ ท่านเป็นพระที่มีความสมถะมากๆนะครับ ไม่เคยถือตัว กุฏิของท่านนะครับเป็นเพียงห้องเล็กๆ หลังคามุงด้วยสังกะสีนะครับ บุคคลทั่วไปที่ไม่เคยมาวัดเห็นกุฏิของท่านแล้วนะครับ ไม่มีใครเชื่อว่านี่คือกุฏิเจ้าอาวาส ท่านขายที่ดินนะครับ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดนะครับ ของโยมพ่อโยมแม่นะครับ ที่มอบไว้ให้แก่ท่าน ขายทั้งหมดนะครับ เพื่อนำเงินมาสร้างวัด ท่านเป็นพระนักพัฒนานะครับ ดูได้จากชีวประวัติของท่าน ยานพาหนะที่วัดไม่เคยมีนะครับ เวลาท่านมีกิจธุระนะครับ ท่านก็จะเดินของท่านอย่างเดียว เวลาที่มีใครมาจอดรถรับท่าน ถ้าเป็นรถที่พอจะมีที่นั่งไปได้ ท่านก็จะนั่งนะครับ โดยไม่เคยคิดว่าจะต้องเป็นรถอะไร หรือมิฉะนั้นนะครับก็ให้ลูกศิษย์ไปส่ง เวลาได้เงินจากการทอดกฐินหรือผ้าป่า กรรมการวัดนะครับ เคยถามท่านว่าทำไมไม่เอาเงินไปซื้อรถ ท่านตอบว่าญาติโยมเอาเงินมาให้สร้างวัดไม่ได้มาให้ซื้อรถ ท่านเป็นพระที่ฉันมื้อเดียวนะครับ ยกเว้นมีกิจนิมนต์ รองเท้าที่ท่านใส่นะครับ จะเป็นรองเท้านันยางหูหนีบ เมื่อใช้ไปนานๆนะครับ หูก็จะขาด ท่านก็จะเอาเชือกกล้วยนะครับ มาฟั่น หรือบางคู่นะครับ ก็ใช้จีวรมาฟั่น อดีตตำรวจท่านหนึ่งนะครับ เห็นหลวงพ่อพานเดินอยู่ มือหนึ่งถือย่าม อีกมือหนึ่งถือรองเท้า ตำรวจท่านนั้นนะครับ จึงถามหลวงพ่อพานว่าทำไมไม่ใส่รองเท้า หลวงพ่อพานท่านตอบ เดี๋ยวมันจะสึก แม้เวลาท่านอาพาธนะครับจำเป็นต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ลูกศิษย์ใกล้ชิดจะทราบดีว่าหลวงพ่อพานท่านจะไม่ให้แพทย์หรือพยาบาลที่เป็นผู้หญิงนะครับ มาถูกเนื้อต้องตัวท่านโดยเด็ดขาด แม้กระทั่งอาพาธหนัก ท่านก็จะขอกลับวัดทันที